ครับสวัสดีครับ ครับอู่วอร์นะครับอู่วอร์เช่นเคย ครับเรามาพูดกันถึงเรื่องการเปลี่ยนบางอย่างของปัญหาที่เจอ ครับอย่างบังโคลนเนี่ยวันก่อนเราทำบังโคลน สั้นสวยน่ารัก แต่พอใช้งานจริง คนที่เขาบอกใช้งานว่าขี้โคลนอ่ะมันไปเกาะที่เครื่อง แล้วทำให้เครื่องระบายความร้อนไม่ได้ดีนั่นคือปัญหาเราแก้นะครับคือเราแก้ให้แล้วนะครับก็คือบังโคลน ใส่บังโคลนเต็มหน้า นะฮะก็คือไม่ได้เกี่ยวราคาอะไรเลย แต่ให้ความต้องการลูกค้าเราดูแก้ย่อเราแก้ไขครับเราแก้ไข อย่างเบาะหลังเนี่ย เวลาไปใช้งานจริงๆเจอกระแทกข้อหลังไม่โดนกับเหล็กที่เราทำไว้ นะฮะแล้วก็ข้างหลังนี้ไม่ต้องห่วงว่า ลูกปาล์มหนามปาล์มจะแทง นะครับ ก็ระบบเบรกก็เหมือนเดิมเป็นเบรกน้ำมัน เราเดินเบรกสายเบรกใหม่เป็นน้ำมันเหมือนรถกระบะทั่วไป มีเบรกน้ำมันเหยียบเบรกลากล้อเลยครับไม่ใช่เบรกแห้ง ไม่ใช่เบรกแห้ง เดี๋ยวเราจะลองให้ดู อามอส ไปเลยก็ปกติแล้วเบรกไอ้พาให้ล้อหลังหยุดเลยนะกี่ปกติเบรกน้ำมันทั่วไป เอาเบรกเอาเบรก เบรก ไม่เป็นไรไม่ต้องลากก็ได้คือมดยังไม่เข้าใจคือเหล็กให้ลากล้อคือจ้ากอ่ะมันไม่มีความจำเป็นใช่ไหมแค่หยุดก็พอโอเคเข้าใจแล้วเบรก ระบบเบรกปรับตั้งได้ เหมือนเดิมปกติ จะกินสูงกินต่ำปรับเอา นะครับ นิดเดียวเองนิดเดียวก็กินละกินต่ำ คือสภาพรถยนต์ที่สภาพรถเครื่องที่เอามายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ คือจะให้เราทำสีใหม่ ก็มันก็ไม่เกาะเราปล่อยทำสภาพเครื่องมันเก่านะก็สีที่เราทำเนี่ยมันเป็นสีที่ ไม่มีการ อบจากโรงงาน ผู้ผลิตมา ก็พวกเบรกมือเนี่ยครับ เอากดเบรกมือ นี่คือเบรกมือรถจอดนิ่งไม่ไหล โอเค ตำแหน่งเกียร์ว่างก็ปกติ เอาปลดว่าง เหมือนเดิม ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเหมือนเดิมเอาเปิด อันนี้สว่างมากกับ10 ล้อไอ อ๋อโอเคหน้าหลังเหมือนกันเอาวิ่งวิ่งแล้วกลับมาปกติ อันนี้นี่ถอยหลังมานี่ ก็ลองดูต่อกระต่ายเหมือนเดิม โอเคเดินหน้า เดินอันนี้เดินหน้าเดินหน้าอะไรเดินหน้าเต่าเดินหน้าเต่า เดินหน้าเต่า ถอยหลังธรรมดา ถอยหลังเต่ากระต่ายเอาเดินหน้าเต่าเดินหน้ากับเดินหน้าช้าเอา รอบมันจะช้าเยอะเลยนะครับ โอเคเสียงมันจะรอรอบมากเลยนะเขาเรียกเรียงรอบเอาถอยหลัง ถอยหลังเต่าถอยหลังเต่ารอบมันจะช้ามาก เราไม่ลองให้โดน